สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ วันนี้จะมาสาธิตตัวกวนน้ำยานะคะ ของเราจะมีทั้ง 2 รุ่นนะคะ รุ่นแรกนี่จะเป็นรุ่นตัวสีดำ 2 in 1 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสเปรย์และมีใบพัดเสริมสำหรับปั่นน้ำยานะคะ ให้แตกดี น้ำยาจะผสมกันได้ดี ไม่ตกตะกอนนอนก้นนะคะ สามารถต่อสายพ่นยาเกษตร 2 หุนเข้าได้เลยนะคะ เข้าทางหัวสเปรย์นะคะ และทางปั๊มสามสูบของเรานะคะ ก็เลือกใช้ต่อสายได้ทั้ง 4 หุนและ 6 หุนนะคะ ตัวเล็กแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าติดขัดยังไงก็สอบถามร้านเจ้โหดได้ ส่วนตัวใหญ่นะคะ ไซส์บิ๊กบึ้มมี 2 สี มีทั้งสีแดงและสีน้ำเงินนะคะ สามารถต่อเข้ากับหัวสเปรย์ได้โดยตรงนะคะ ตัวนี้ตัวใหญ่ก็สำหรับถังใหญ่ๆ ผสมในถังใหญ่มันก็จะแรงดีกว่านะคะตัวนี้ใช้งานโยน อ้าว ไม่รับ
จะทดสอบให้ดูนะคะ มาเข้ามาดูในถังเลย โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลปั๊ม 3 สูบนะคะ 1.2 นิ้วนะคะ นิ้ว 2 และต่อสายทางน้ำออกเป็นสายยางเกษตรนะคะ 2 หุน ทางสายดูดนะคะ จะเป็น 1 นิ้ว นิ้ว 2 นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองกวนน้ำยาให้ดูนะคะ สตาร์ทเครื่อง โอเค บอบบางมาก ลองสตาร์ทเครื่องนะคะ ลองลงในถัง เริ่มเลย เร่งเลย ลง อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ร้านเจ้โหดการเกษตรด้วยนะคะ